สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ สิพามาเบิ่งเครื่องสูบน้ำ นะครับที่ทางเทศบาลตำบลหินลาด เพิ่นได้ เอามาตั้งไว้ที่หนอง ของตำบลนะครับ ซึ่งเป็นหนองใหญ่ นะครับ เพิ่นได้สูบน้ำ ไปใส่อีกหนองหนึ่งที่เพิ่นขุดอยู่ข้างอบต.นะครับ มื้อนี้ ก็เลยสิพามาเบิ่ง เพิ่นเพิ่งติดตั้งได้บ่กี่มื้อนะครับ แต่ว่าอันมื้อวานเพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้มาเบิ่ง การทำงานของเครื่องมัน ซึ่ง เท่าที่ผม <laughs> แนมเบิ่งนี่เครื่องตัวนี้นี่ อายุอานามผมว่ามันสิหลายปีอยู่ครับนี่ สิบ่แม่นอายุหลายกว่าผมพู้นบู <laughs> นะครับเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ให้เบิ่งนี่ อันนี้เป็นท่อควัน นะครับ ผมก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้ นี่ครับมีฮอดวาล์วเปิดปิด แล้วก็มีตัวถัง กรองแล้วก็มี ไอ้ตัวนี้เป็นอิหยังนี่ ดักไอบ่ โอ้ ตัวนั้นก็ถังน้ำมัน ตัวนี้ก็เป็นกรอง อากาศ นี่ครับกรองอากาศ เข้าวาล์วนี่ เครื่องสองสูบ ผมว่าน่าจะเป็นเครื่องดีเซลเลยครับนี่ เบิ่งจากปั๊มนี่ มีกรองมีปั๊ม แล้วมันเป็นเสื้อเด้ครับนี่มันบ่ใช่ เป็น เบ้าหล่อสูบที่เป็น ใช้น้ำระบายความร้อนมันเป็นเครื่องพัดลมตัวนี้ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ใบพัด อืม ผมก็เคยหัวแต่เห็นนะครับเครื่องรุ่นนี้ ยู เอช เอ็ม ชื่อเครื่องบ่นี่ครับปั๊ม เดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องก่อน หน้าออกมันหน้าสองมั้ง นี่ครับ เครื่องมัน เออเข้าท่า ผมก็เคยหัวแต่เห็น อันไหนพอ <laughs> มาเบิ่งเครื่องเพิ่น นี่ครับเครื่อง โอ้ยี่ห้อหยังน้อ บี เอ็ม Motory เอ่อ สองร้อยสี่สิบห้า อืมก็เบิ่งจั่งใดเนาะบัดนี้ สิบห้าวัตต์บ่ อืม เอช พี เท่าใดนี่ เอช พี บ่มีบอกบ่ครับนี่ นี่ เอช พี มัน โอ้ หัวแต่เคยเห็นครับนี่ นี่ หัวฉีด นี่ถัง ตัววาล์ว ตัววาล์วอยู่ไส โอ้ นี่นี่ตัววาล์วอยู่นี่ แกนวาล์วอยู่นี่ นี่ครับ นี่แกนวาล์วอยู่นี่ อันนี้หัวฉีด อันนี้กรอง อันนี้เป็นพัดลม นี่ครับ โมเล่ พัดลมดูดอากาศเข้าไปในนี่ เป่าเสื้อ นี่ครับ น่าจะเป็นออยล์ได้นี่ เป็นออยล์ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มออยล์ ปั๊มออยล์ปั้นน้ำมันมาระบายความร้อน อันนี้ไดสตาร์ท นี่ครับ สวิตช์สตาร์ทเพิ่น ไดสตาร์ท ปั๊มออยล์ อันนี้เป็นหยังนี่วัดเกจบ่นี่ อันนี้ไดชาร์จครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เพิ่นถอดไปแล้วนี่ นี่ครับ แบตเตอรี่ อันนี้ถังน้ำมัน ผมบ่เข้าใจว่าอันนี้คือหยังนี่ ครับ อันนี้ก็ท่อควัน นี่ครับ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้หลักการสตาร์ทของมันนี่ ท่อที่มันต้องมีวาล์ว คือบ่แจ้งเนาะ นี่ครับ มันต้องมีวาล์ว อันนี้คือหยังบ่เข้าใจคือกันนี่ โอ้ เครื่องรุ่นนี้นี่ บ่มีบอกบ่ผลิตมื้อใดนี่ อืม หกสิบเจ็ด ซันสองหนึ่งห้าแม่นหยังนี่ นี่ครับ รหัสเขา โอ้ เขาท่าครับนี่ บ่มีหม้อน้ำ จากแรงมาเนาะนี่เนาะ เออ เขาท่าได้ครับ เครื่องไทยหรือเครื่องนอก นี่ครับ ออกมานี่ก็สิเป็นขานี่ใส่เลยบ่มีเกียร์ นี่ครับ ออกมาจากไอ้โมเล่นี่ พอออกมาจากโมเล่ปุ๊บก็สิเป็นเพลาเลยต่อกับปั๊ม นี่ครับปั๊ม อืม แปดสิบคูณห้าสิบ สามหนึ่งห้า เออ ปั๊มตัวใหญ่เด้ครับนี่ ก็สิใบพัดเดียว แต่ว่าผมบ่เข้าใจว่ามันต้องเป็นตัวนี้คือทรงหน้าน้อยแท้ หน้าออกมันประมาณหน้าสองเด้ครับนี่ นี่ เออ มันหน้าสอง มันเป็นปั๊มแรงดันเด้ครับผมว่านี่ แม่นบ่ ใบพัดเดียวแต่เป็นปั๊มแรงดันบ่ เพราะว่าน้ำที่เพิ่นส่งไกลไปนี่มันส่งไปเป็นเป็นกิโลเด้ครับ ส่งน้ำไกลเป็นกิโลเลย อันนี้ตัวขอออน เวลาเครื่องทำงาน เอ๊ะ อยากเบิ่งว่าเครื่องมันทำงานจั่งใดเสียงมันเป็นจั่งใด บ่ฮู้เพิ่นสิมาติดอีกมื้อใดครับ แต่เพิ่นสูบน้ำไปไกลอยู่ ไอ้สาที่สูบไปใส่นี่ เพิ่นขุดลึกเป็นสิบเมตรพู้นล่ะครับ ไปถ่ายเก็บน้ำให้ใส่อีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งในตำบลนี่ล่ะ เพิ่นเลยมีโครงการว่า สิสูบน้ำไปใส่ไว้ ถ้าฝนตกก็คือสิบ่มีประปาใช้ โอ้ งามเลยครับนี่ เครื่องแบบนี้ผมก็หัวแต่เคยเห็น น่าถ้าจะบ่เป็นของ หน่วยหน่วยงานราชการก็อาจสิเป็น ของเอกชนแหละครับ ว่าเบิ่งจากลักษณะแล้วสิสูบน้ำทางไกล นี่ครับนี่ ท่อดูดหน้าเข้านี่หน้าสี่บ่นี่ หน้าสี่หรือหน้าห้า แต่พอเข้ามานี่ อัดน้ำปึ๊บ ดันน้ำไปพุ่นครับ ไปอีกไกลครับ ไปเป็นกิโลพุ่น นี่ครับวัดเกตแรงดัน บ่แม่นห่างหรือวู ครับนี่ครับ เดินท่อ มันก็สิรกจักหน่อยเด้ครับเพิ่น บ่ได้ดูแล <laughs> หนองมันเป็นจั่งซี้พวกผือพวกหยังขึ้นแต่ว่าปลาหลายคัก นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดทุ่นลอยไว้ ปักไว้ถ้าดูดน้ำน้ำมันก็ยังบ่หลายดอกครับปีนี้มันแล้ง นี่ครับ พู้นน้ำ หนองใหญ่ครับ เดี๋ยวจั่งใดผมสิพาไปเบิ่งหม้องที่ ปลายทางน้ำมันออกไป ว่ามันไปไกลฮอดไส นี่ครับ นี่ครับโอ้ งามอีหลี มาเห็นแฟบหนึ่ง เลยมาจอดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ เอ้อ น่าสนใจเลยครับหลักการของเครื่องมันนี่ ตัวปั๊มบ่ส่ำใดดอก ผมว่าผมเห็นดุอยู่ ปั๊มจั่งซี้ แต่ว่าเครื่องมันติ นี่ครับ อืม มันออกฮอดสองทางบ่ล่ะ แม่นบ่ มีช่องออกอีกอันหนึ่ง นี่ครับ เร่งเครื่องเพิ่นก็น่าสิเร่งมานี่ล่ะนี่ นี่ครับเร่งมานี่ อันนี้น่ะเป็นปั๊ม ปั๊มขึ้นไปนี่ครับนี่เสื้อสูบ เสื้อสูบได้ครับนี่ เออ โอ้เข้าท่าครับ บ่ต้องมีหม้อน้ำก็ทำงานได้ จักบาทละฮึ <laughs> ส่ำนี้แหม พ่อสี่หาหมื่นวะ <laughs> เอาไปแต่ไปสูบน้ำอยู่นะ บ่ต้องใส่คูโบต้าลากไอ้ พญานาคครับใส่อันนี้เลย แล้วก็ติดล้อเนาะ ขึ้นแท่น ขึ้นแท่นใส่ล้อแล้วก็เอา คูโบต้า แอล สามสิบหก ลากนี่โอ้ยสำบายเลยครับ เดินแต่ทอ แต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้ไหมนี่ เปลี่ยนปั๊มไหมมันใหญ่โพด <laughs> เอาเอาที่มันหนาออกใหญ่กว่านี้จังหน่อย นี่ครับ โอ้ขอท่าครับ